สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาเจอคลิป มาแนะนำตอกพร้อมส่งครับผม ซึ่งผมขายอยู่ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาทนี่คือเป็นการโอนโอนนะครับ ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางก็ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ บวกไปอีก สามสิบ บาทนะครับผม ก็จะมีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม ใครอยากได้ก็สั่งมาครับผม ก็คือผมจะมา มันจะมีสามคู่นะครับที่ ที่เจิมแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกสองคู่นะครับ ที่ยังไม่ได้เจิมนะครับ ใครอยากได้ก็ สั่งมานะครับ อันนี้จะเป็น ตอกเล็กนะครับนี่ อันนี้ยาวยาวสามสิบเอ็ดเซนนะครับจะมีรอยเจิมมีเลือดมีอะไร อยู่ครับผม เสียงก็ประมาณนี้ ครับ สั่นไปด้านหน้า สั่นด้านข้าง เคาะ สั่นเต็มที่ได้ครับ ไม่มีใบแตกครับผม เพราะว่าผมลงแลกเกอร์มาให้แล้วชั้นหนึ่งแบบดีๆเลยนะครับ สั่นงานไม่แตกแน่นอน อันนี้คือข้อที่หนึ่งเอออันนี้อันนี้คือคู่ที่หนึ่งนะครับผม ก็จะมีกล่องมาให้ด้วย สี่ร้อย บาทพร้อมส่ง หรือเก็บเงินปลายทางก็ สี่ร้อยสามสิบ บาทครับผม โอเค อันนี้คือคู่ที่ เจอมาแล้ว แล้วก็มีคู่นึงนี่ ก็จะเป็นตอกสั้นเหมือนกัน สั่นแบบหน้าตรง สั่นข้างๆ เคาะ อันนี้ก็ยาว สามสิบ เซนเหมือนกันครับผม อันนี้ก็เคลือบแลกเกอร์ให้หนึ่งชั้นเหมือนกันครับผมแบบละเอียดครับผม อันนี้เจอมาแล้ว อันนี้เจอหนึ่งตัวนะครับอันนี้ แต่ว่าอันนี้มีรอยเลือดนิดนึงครับผม ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อันนี้ ไว้ อันนี้ราคาเดียวกัน แล้วก็มีตอกใหญ่ ตอกใบใหญ่ นี่ อันนี้ยาว สามสิบหก เซน สามสิบเจ็ด เซน ประมาณนี้ สั่นด้านข้าง สั่นด้านข้าง เคาะ อันนี้ลงแลกเกอร์ให้สองชั้นนะครับผม อันนี้เจอมาแล้วหลายตัวเลย สามสี่ตัว แต่ว่าไม่ได้เอาเลือดไม่ได้ป้ายนะครับผม โอเค อันนี้คือเจิมแล้ว สี่ร้อย เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเก็บไปทาง สี่ร้อยสามสิบ เหมือนกัน ราคาเดียวกัน แล้วก็จะมี อีกสอง สองคู่ที่ไม่ได้เจิม ก็จะเป็น ตอกใหญ่ ยาวสามสิบหกเซน ไม่ได้ขังป้อง ลงแลกเกอร์ให้ อันนี้ให้หนึ่งชั้นนะครับผม เสียงก็จะเป็นนี้ ด้านข้าง ด้านข้าง เคาะ แล้วแต่คุณชอบเสียง รับประกันว่าไม่แตกแน่นอนครับ เพราะว่าลงแลกเกอร์ให้แล้วอย่างดี โอเค ลงรอบเดียวแต่ ให้เปียกหมดเลย โอเค อันนี้คือต่อที่ยังไม่ได้เจิมครับ ราคาเดียวกัน จะเก็บปลายทางก็ บวกไปอีก สามสิบ บาทครับ ก็อันละสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ ถ้าไปเก็บปลายทางนะครับ แล้วก็เป็นอีกคู่นึง อันนี้คู่เล็กยังที่ยังไม่ได้เจิมนะครับ อันนี้ยาว สามสิบ เซนเหมือนกัน เสียง ด้านหน้า สั่นด้านข้าง เคาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ราคาเดียวกันนะครับ ถ้าโอนเลยก็ สี่ร้อย บาทพร้อมส่ง ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ สี่ร้อยสามสิบ บาทพร้อมส่งครับผม โอเค ก็ประมาณนี้